รู้เรื่อง อือหือมาครับดอกนี้สาดกันไปนะพี่ๆนะ
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ถือบ้องและดมหลอด
เอาละครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราก็จะไปเล่นเกมซุปเปอร์มาร์เก็ตกันนะเออกับงบ สองพัน เช่นเคยจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะหนึ่งไลค์หนึ่ง sub หนึ่งกระดิ่งหนึ่งคอมเมนต์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อืมไปจ้า ต้องมีมาเพิ่มจริงๆมา มาดิ อือหือสวยงาม เข้าฟรีสปินเฉยเข้าแบบงงๆอ่ะพี่พี่ โอ้โหเข้าแบบงงงงงตรงตรงตุงตุง ตุนตุนตุ้มตุ้มตุงตุง อือไปจ้าคูณห้าไปดอกนี้รู้เรื่อง มาครับ อือหือ ไปจ้า มีมาต่อไหม อือหือ ไหลยาวๆไหลยาวๆ อือไปจ้า ไปครับ เก็บสวยเก็บสวย อือหือ อือหือ ไปจ้า มา มา รู้เรื่อง อือหือ ไปครับ รู้เรื่องจ้า อืม ไปจ้ะต้องมีมาต่อนะพี่พี่นะต้องมีมาต่อนะครับโอ้โหเล่นแป๊บเดียวมาหมื่นสอง เล่นแป๊บเดียวมาหมื่นสอง อือหือ ขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่มหน่อย ขอเพิ่มหน่อย มาจ้ารู้เรื่องจะดอกนี้ อืมอะไรกันยาวๆพี่ๆอะไรกันยาวๆไปจ้ะ โอ้โห หมื่นกว่า รู้เรื่อง อือหือมาครับดอกนี้สายกันไปนะพี่ๆนะ เอาวะเอาวะ ไปกันต่อไปกันต่อ อือหือ ไปครับ อะไรยาวๆสองหมื่นสองแล้วพี่ๆโอ้โหแป๊บเดียวเอง ถือว่าได้เรื่องอยู่เหมือนกัน อือหือ ไปจ้ะ อือหือ รู้เรื่อง เอาเป็นว่านะพี่ๆนะวันนี้แตกแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารามไปที่ สามหมื่นสองพัน ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าวันนี้ภาคไม่มันก็ขออภัยด้วยเนาะก่อนไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครอยากตามมาลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยจ้า